ทุกคนดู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 ทุกคนดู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 ความแสบมัน ดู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 มันดูมันดูมัน เล่นน้ำแล้วนอนอย่างนี้เลยเหรอฮะ ดูดูเปียกหมดเลยหมดยอดเลย พี่ป้านทำไมไม่ดูลูกฮะสโนน้อย โนน้อยลุกแม่ เมียนี่
อ้าวนั่นนั่นนั่นนะจ๊ะพี่จีจ๊ะผมเอามาดูน้องนะน้อง ถ้าผมอยากเข้าบ้านแล้วครับคุณแม่ครับ
ดูมันนอนหน้าตาเฉยเลยทุกคนดู สบายไหมคะ โอ้โห สบายมากเลยดูพุงก็เป็นตุ่มหมดแล้วเนี่ยเล่นน้ำเนี่ยลุกขึ้น ไปเร็วๆลุกเร็วเป็นอะไรอะลูกใครทำใครทำ โนอย่าทำลูกซาโน ซาโน มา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  เร็ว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 ซาโน โน เอา มันจะคาบลูกทำไม มานี่ลูกมามามา เอาโนหนึ่งลูกแม่ ตัวเล็ก มันตายวะ ฮะ นอนมันตายเลยลูก ลุก ลุกได้แล้วค่ะไปไปเช็ดตัวลูก ไปเช็ดตัวค่ะเร็วๆลุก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 เมียงเล่นน้ำคักแน่ผู้ใดเอาน้ำใส่ถังให้มันเล่นฮะ ใคร ใครเอาน้ำใส่ให้หนู หืม อีพ่อจ๋าเป็นบ่ ฮะ นี่มันนี่เปียกหมดยอดแล้วนอนหลับหน้าตาเสยเลย อือหือลุกเร็วๆ หนูอย่าทำลูก มาลูกมามา มันแสดงมันแสดง
มาทำอะไรกันนะมาทำอะไรกันนะฮะมาทำอะไรกันนะโยฮะยอมตอบว่ายอมหน่อยเหรอ ฮะ ยอมตอบว่ายอมหน่อยเหรอ
โน ไม่ต้องคาบลูกไม่ต้องจะคาบไปไหน ยังอีกยังอีก ยังอีกยังอีกไม่ต้องคาบจะคาบลูกไปไหนเนี่ยดูมันมันจะบังคับลูกลูกโตแล้ว มันจำบึดบึดพี่ปาน หยุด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  หยุดเลย ปั้นปั้นหยุดปั้น หยุดพี่ปั้นหยุด เงี้ยเงินตลอดเวลาพี่ปั้น พี่ปั้นมันหื่นจับมันเลยแหละตอน เดือดร้อนคนอื่นเขาไปทัวร์ อ่าอย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกัน
มาทำอะไรกันนะมาทำอะไร สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไอ้ตัวแสบอะค่ะไอ้ตัวแสบเนี่ยค่ะไอ้ตัวแสบเนี่ยค่ะนี่แต่ตัวแสบแสบทั้งนั้นเลยค่ะไอ้ตัวแสบเลยค่ะ
อย่าไปเช็ดตัว อย่าเขาทำเบาๆเองก็ใช้เสียงจังเลยเราเนี่ย
สวัสดีค่ะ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 ลูก
หนูทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
อืมปีนเก่งอะลูกปีนเก่งอะลูก ไปละ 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 โอ๊ย